สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้ก็เป็นวันอะไรนะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์ของสัปดาห์สุดท้ายที่เราเรียนหน่วยอะไรคะ หน่วยถั่วงอกวิเศษใช่ไหมคะอ่าเด็กๆได้รู้จักรูปร่างลักษณะไปแล้ว แล้วก็การเพาะปลูกใช่ไหมคะ แล้วก็การเจริญเติบโต การดูแลรักษาของเมล็ดถั่วงอกใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูถั่วงอกกันนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้ทำเมนูไข่ทอดถั่วงอกนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราจะมีเด็กๆมารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เด็กๆรู้จักไหมคะนี่อะไรคะ น้ำมันพืชนะคะ ต่อไป อันนี้คืออะไรคะอ่าน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ก็จะมีอ่าซีอิ๊วขาวนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือที่เด็กๆเคยเพาะปลูกอ่านั่นก็คืออะไรคะ ถั่วงอกนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเพาะถั่วงอกเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ จากเมล็ดถั่วงอกสีเขียวๆก็จะกลายเป็นถั่วงอกมาทำเมนูอาหารให้เด็กๆได้ทานกันค่ะ อ่า แล้วก็มีอะไรคะ อะไรคะเด็กๆ ไข่นะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นอะไรคะ มีรสชาติหวานๆ อะไรคะเด็กๆ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะอ่าเด็กๆเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงในการทำผัดถั่วงอกนะคะ ผัดไข่ถั่วใส่ถั่วงอกนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเด็กๆก็นำกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันอ่าใส่น้ำมันเทลงไปนะคะ เด็กๆต้องรอน้ำมันเดือดสักพักนะคะ ทีนี้ เด็กๆก็นำ ถั่วงอกลงไปแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลผู้ปกครองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เด็กๆสามารถหยิบถั่วงอกลงในกระทะได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาปรุงรสกันนะคะเด็กๆใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วย น้ำมันหอยนะคะ ต่อไป ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าชอบหวานก็ใส่ เด็กก็คน ทิ้งไว้สักพักก่อนนะคะ ให้ถั่วงอกสุกนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เทไข่ลงไปค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี เห็นไหมคะ ต้นหอมผักชีสีอะไรคะเด็กๆ สี เขียวใช่ไหมคะ อ่าเห็นไหมคะ มีสีสันสดใสหรือยัง สีสันสดสวยหรือยัง อืมเห็นไหมคะ เดี๋ยวต้องรอไข่สุกสักพักนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกด้านกันนะคะ อืม แล้วก็ต้องรอให้สุกนะคะ ต้องรอให้ไข่สุก น่าทานไหมคะเด็กๆ อืมหอมจังเลยค่ะ
เมื่อสุกแล้วนะคะก็จะ ปิด แก๊สทันทีค่ะ
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นิดเดียวใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมนูอะไรคะเด็กๆ เมนูนี้มีชื่อว่าไข่ทอดถั่วงอกใช่ไหมคะอ่าเด็กๆสามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แล้วกินคู่กับอะไรนะถึงจะอร่อยคะเด็กๆอ่ากินคู่กับซอสมะเขือเทศได้นะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมไปทำเมนูไข่ทอดถั่วงอกกันนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆอ่าวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ